สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา BikePower วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดกาล F สี่ Phantom ไอ ไอ ที่เคยเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทย และยังคงเป็นความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์การบินของประเทศเรา ขีดขีดขีดกำเนิดของ F สี่ Phantom ไอ ไอ เครื่องบินขับไล่ F สี่ Phantom ไอ ไอ เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่โดดเด่นที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ ถูกพัฒนาขึ้นโดยประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราคือ การที่ราชอาณาจักรไทยได้นำ Phantom ไอ ไอ มาใช้งานจริง และเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศไทยอย่างสง่างาม ขีดขีดขีด การเข้าประจำการในประเทศไทย ประเทศไทยได้รับเครื่องบิน F สี่ อี Phantom ไอ ไอ เข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยถูกจัดให้ประจำอยู่ในฝูงบินขับไล่โจมตี ณ ฐานทัพอากาศตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ F สี่ ได้สร้างชื่อเสียงมากมายให้แก่ประเทศไทย ทั้งในการฝึกบินระหว่างประเทศการแสดงทางอากาศรวมถึงผ่านกิจการลาดตระเวนการป้องกันน่านฟ้าและการฝึกซ้อมรบ ขีดขีดขีด ความภาคภูมิใจของกองทัพไทย เครื่องบิน F สี่ Phantom ไอ ไอ เป็นสัญลักษณ์ของยุคทองของกองทัพอากาศไทย ด้วยสมรรถนะอันยอดเยี่ยมทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีศักยภาพทางอากาศล้ำหน้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะนั้น นอกจากนี้นักบินไทยที่ได้ฝึกบินด้วย Phantom ไอ ไอ ต่างยกย่องว่าเป็นเครื่องบินที่ท้าทายแต่ทรงพลัง และได้มอบประสบการณ์การบินที่ยอดเยี่ยมให้กับกองทัพไทย ขีดขีดขีด ลักษณะเด่นของ Phantom ไอ ไอ F สี่ Phantom ไอ ไอ มีรูปลักษณ์แข็งแกร่งและโดดเด่น ปีกเฉียงขึ้นลำตัวยาวบรรทุกอาวุธได้หลากหลายชนิดพร้อมระบบควบคุมเรดาร์ล้ำสมัยในยุคนั้น ประเทศไทยได้รับรุ่น F สี่ อี ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนามาอย่างสมบูรณ์แบบ มีทั้งปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร และสามารถติดขีปนาวุธ เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์รวมถึงระเบิดอากาศสู่พื้นอีกหลายชนิด ขีดขีดขีด ภายในห้องนักบิน ห้องนักบินของ Phantom ไอ ไอ เต็มไปด้วยอุปกรณ์ควบคุมที่เป็นระบบแอนะล็อกแบบยุค หกสิบ มีเบาะนักบิน สอง ที่นั่งพร้อมระบบดีดตัว Ejection Seat นักบินไทยได้รับการฝึกอย่างเข้มข้นในการใช้งานระบบต่างๆเหล่านี้ และสามารถนำ Phantom ไอ ไอ ไปปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีดขีดขีด การซ่อมบำรุงโดยช่างอากาศไทย อีกหนึ่งจุดแข็งขององค์การใช้งาน Phantom ไอ ไอ ในประเทศไทยคือความสามารถของช่างเทคนิคและวิศวกรไทย ที่สามารถดูแลซ่อมบำรุงและดัดแปลงเครื่องบินให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ แม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปมากแต่ Phantom ไอ ไอ ก็ยังคงบินอยู่ภายใต้ความชำนาญของช่างไทย ขีดขีดขีด การแสดงแสนยานุภาพ F สี่ Phantom ไอ ไอ ได้เข้าร่วมการแสดงการบินในหลายงานใหญ่ในประเทศไทย เช่นวันกองทัพอากาศวันเด็กแห่งชาติ และงานเฉลิมพระเกียรติด้วยเสียงเครื่องยนต์อันทรงพลังและลีลาการบินที่สง่างาม ทำให้เด็กและผู้ใหญ่ต่างชื่นชมทุกครั้งที่ได้เห็น ขีดขีดขีด การเก็บรักษาในพิพิธภัณฑ์การบินไทย แม้ว่า Phantom ไอ ไอ จะถูกปลดประจำการจากกองทัพอากาศไทยในปัจจุบัน แต่เรายังคงสามารถพบเห็นเครื่อง Phantom ไอ ไอ ได้ในพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศเช่นที่ดอนเมือง ซึ่งจัดแสดงไว้อย่างสวยงามพร้อมข้อมูลประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ขีดขีดขีด ความหมายเชิงสัญลักษณ์สำหรับประเทศไทย Phantom ไอ ไอ ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือเครื่องหมายของความร่วมมือระหว่างประเทศ เป็นตัวแทนของยุคสมัยแห่งการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินของไทย และเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ก้าวเข้าสู่สายงานการบิน ขีดขีดขีด บทบาทของไทยในภูมิภาค ด้วย Phantom ไอ ไอ กองทัพอากาศไทยสามารถป้องกันน่านฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังสามารถมีบทบาทในระดับภูมิภาคเอเชีย ทำให้ประเทศไทยได้รับการยอมรับในฐานะประเทศที่มีศักยภาพด้านการบินที่ไม่แพ้ใคร ขีดขีดขีด บทส่งท้าย F สี่ Phantom ไอ ไอ และราชอาณาจักรไทยคือเรื่องราวแห่งความภาคภูมิใจ จากเครื่องบินรุ่นหนึ่งที่พัฒนาในต่างประเทศ มาสู่เครื่องบินที่ได้กลายเป็น หัวใจ ของนักบินไทยหลายรุ่น มันคือความทรงจำของนักบิน มันคือเสียงคำรามบนฟ้าไทย มันคือสัญลักษณ์ของยุคแห่งความกล้าหาญ ขีดขีดขีด ดอกจันดอกจัน เสียงดนตรีซึ้งค่อยๆจบลง ดอกจันดอกจัน ขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกด Like กด Share และกดติดตามช่อง BikePower ของเรา พบกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวของยานพาหนะระดับตำนาน สวัสดีครับ